วันนี้ผมจะสอนในส่วนที่เป็นการเพิ่มชื่อลูกค้านะครับ ตอนเราขายจะได้บิลเราจะได้เห็นเป็นชื่อของลูกค้าด้วยนะครับ ก็กดที่สินค้าที่เราจะขายเสร็จแล้วมาเลือกตรงที่ ลูกชื่อลูกค้าเห็นไหมครับตรงนี้แล้วกดปุ่มสีเขียวตรงนี้ครับที่เป็นค้นหา ถ้ามีลูกค้าที่เราเพิ่มไว้แล้วก็จะมีขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีขึ้นลูกค้า ก็เป็นลูกค้าใหม่เรากดเพิ่มที่ลูกค้าได้เลย แล้วก็กดบวกตรงนี้ครับ ใส่รหัสสมาชิก แต่ถ้าไม่มีก็เว้นไว้ก็ได้ครับ เป็นชื่อลูกค้า บี ที่อยู่ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เบอร์โทรติดต่อ ก็กรอกไปตามนี้ได้เลยนะครับ วันเกิดตรงนี้ถ้าไม่มีไม่ใส่ได้ครับผมอีเมลถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ครับ เพศชายเพศหญิงตรงนี้ใส่เป็นปุ๊บแต่ถ้าไม่มีตรงไหนก็เว้นไว้ได้แล้วกดบันทึกได้เลย ตรงนี้เราก็จะได้ลูกค้า B เสร็จแล้วเราเข้าไปที่หน้าขายนะครับ โดยการเข้ามาที่หน้าแรกแล้วก็หน้าขายสินค้าครับ แล้วก็เราขายสินค้าตัวนี้เนาะที่เรากดไว้ตอนแรกเสร็จแล้วมาเลือกตรงค้นหาตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลือกลูกค้าที่เราสร้างมาเป็นลูกค้า B เสร็จแล้วกดรับเงินครับ ตามปกติเลยนะครับ ก็กดรับเงิน ก็พิมพ์สลิปออกมา หน้าตาก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ครับ ก็จะได้ชื่อลูกค้า B ออกมาดังกล่าวอันนี้ก็จะเป็นสลิป สลิปแบบย่อนะครับ ส่วนที่เป็นสลิปเต็มก็จะเป็นตรงนี้ครับ สลิปเต็มเราเลือกเป็นปรินเตอร์ของกระดาษ เอ สี่ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ครับ มีชื่อลูกค้าเป็นชื่อลูกค้า B ที่อยู่เนี่ยครับ แล้วก็เบอร์โทร ก็จะเป็นลักษณะดังกล่าวได้เลยนะครับ แล้วก็กด ปริ้นออกมาได้เลย